สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐกมลอนันตบุตรนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่หนูดีค่ะ
ครับวันนี้พี่หนูดีมาเรียนหลักสูตรอะไรครับ
นวดไทยค่ะ
หลักสูตรนี้ครูท่านใดเป็นผู้สอนครับ
ครูฝ้ายค่ะ
แล้วครูฝ้ายสอนเป็นยังไงบ้างฮะ
ชอบค่ะ น่ารัก <laughs> ยิ้มสบาย ยิ้มน่ารักมาก ชอบค่ะ
ครับพี่หนูดีทราบข้อมูลข่าวสารของสถาบันเราจากสื่อใดครับ
จาก Facebook อะค่ะ จาก Google อะไรพวกนี้ค่ะ search ดูอะค่ะ
ฮะแล้วพี่หนูดีได้เปรียบเทียบสถาบันอื่นไหม
อุ้ยเยอะค่ะ เยอะแบบเปรียบเทียบกับวัดโพธิ์เปรียบเทียบหลายๆที่มากเลยอะ
ครับแล้วทำไมถึงเลือกเรียน
ก่อนตัดสินใจนะ
ใช่ฮะทำไมถึงตัดสินใจเลือกกับเราครับ
คิดว่าสถาบันเขามีคุณภาพแล้วรู้สึกว่ามันเป็นแบบโอเคอะค่ะ
ครับ
รู้สึกมั่นใจอะ
แล้วมาเรียนแล้วประทับใจอะไรบ้างครับ
น่ารักดีนะคะ มาตรฐานอะดู ห้องเรียนเขาหรือว่า พนักงานทุกคนที่นี่ดูมาตรฐานค่ะ
ครับสุดท้ายนี้อยากให้พี่หนูดีฝากถึงผู้ที่สนใจมองหาที่เรียนหน่อยนะครับ
ถ้าอยากจะมาเป็นมืออาชีพหรือมือโปรหรือจะเปิดร้านหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องมาที่นี่นะคะคิดว่าแน่นอน
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่หนูดีมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ